นี่คนตูมคนตูมมาแต่งตัว
เอาเร็วๆแล้วเออไป
เอาไอ้เหี้ยถ่ายแล้วเหรอสวัสดีครับ
อะไรเลย
ไอ้เหี้ยละ Multi-Pipe
อื
อ่าในเครือของ
ม
MultiCamp สองพันสิบ
อ่า
Multi-Pipe คืออะไรอธิบายกันอีกสักทีนะครับก็คือตอนนี้เราเริ่มขยับขยายมาทำงานเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์
เพราะ
นะครับด้วยด้วยจากงานท่อนะครับ
ไม่พอกินแล้ว
ที่ไปที่มาของ Multi-Pipe มันเริ่มจากไอ้พวกนี้แหละที่เราทำมาใช้เองที่ร้านนี่แหละนะครับที่เราทำมาใช้เองที่ร้านนี่อันนี้มันเป็นราวแขวนเสื้อ
ทำงานเสื้อทำงานเหล็กมาตั้งนาน
อ่าอันนี้หรือหรือเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ย
อืม
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เราทำทำกันเอง
อ่า ทำเองหมดนี่แหละ
จนมาเพื่อนๆถามว่าซื้อมาจากไหน
อืม
เราบอกว่าทำเอง
อืม
เขาขอซื้อต่อ
น่า
เอาละ
เอาแล้ว
เข้าแก๊ปก็เลย
เวลาคุยกันนี่
เอออะไรครับ
อะไร
นี่เผลอๆวางไว้นี่
เออเออเออครับขอบคุณครับ
อ๋อครับครับขอโทษทีครับ ครับ
เอาต่อต่อเร็วเร็ว
ก็ เอาเอาเอาก็เลยเริ่มมาทำขายกันนะครับก็เอ่อตอนนี้ตัวล่าสุดก็เป็นราว
อ่า
ไว้แขวนกางเกง
มีกี่ระดับตอนนี้
มีสองไซส์
มีสองไซส์
ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่
อ่า
นะครับก็ราคาเท่าไหร่วะไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่พันแปด
ไซส์อ่าไซส์ใหญ่พันแปดไซส์เล็กพันห้า
ไซส์เล็กพันห้า
นะครับก็โอเคถามว่าเอางี้เลยเนี่ย คุณคิดว่ากางเกงทหารเต็มราวเนี่ยมันหนักแค่ไหนอะเห็นไหม
อืม
ไม่แอนไม่งอ
เดี๋ยวหนักหนักนี่น้ำหนักหรือหนักใจกับสต็อก
เออ ตัดใจกับสต็อกทุย เดี๋ยวจะโหดได้เลยเนี่ย
เออ
เออโหดได้เลยเนี่ย
มันคือมันคือราวเหล็ก
แข็งแรงทนทานมาก แล้วที่สำคัญนะครับตอนนี้เอ่อมันเป็นงานดีไซน์นะครับก็สวยๆเก๋ๆกันเพื่อนๆที่จะเอาไปใช้งานที่บ้านหรือแม้แต่จะเอาไปตกแต่งร้านค้าคุณเองอ่ะคุณขายเสื้อ
บ้าตัวแต่คอนโด
เออคุณขายเสื้อผ้าคุณอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปได้นะครับก็มาสั่งกันที่สำคัญรับสั่งตามแบบครับ
อืม ถูกต้องครับ
คุณเขียนแบบไปเลยเขียนคร่าวๆปากกาเขียนวัดขนาดมันคร่าวๆให้มันพอดีกับตรงช่องที่คุณจะไปวางอ่ะ
อ่า
เออไม่ต้องมากังวลว่าซื้อไปจะเล็กไปใหญ่ไปวัดมาเลย
อ่าหลังหลังจากสรุปวิป
ตรงนั้นเท่าไหร่
lead time อาทิตย์หนึ่ง
อ่า
ประมาณนั้น
นะครับหลังหลังจากเรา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 สรุปเรื่องอ่าราคาเรื่องแบบเรื่องอะไรกันเสร็จเนี่ยขอ lead time ในการผลิตหนึ่งอาทิตย์แล้วเราจะจัดส่งไปให้นะครับยังไงก็สนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับตอนนี้เรามีแฟนเพจแล้วนะครับ
อืม
Multi-Pipe
มันติดไป
M U L T I P I P E นะครับก็เข้าไปดูกันได้หรือติดต่อผ่านช่องทางของ
อืม
MultiCamp สองพันสิบเหมือนเดิมก็ได้นะครับยังไงก็ฝากไว้กันแล้วกันเข้าไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังใน
อืม
YouTube นะครับ สวัสดีครับ